แล้วก็ภูมิแห่งสัมภเวสีอีกอันหนึ่งเด้อพวกถือผีเด้อสิบอกให้เด้อ พวกถือผี พวกถือพวกเทวานิยมเลยเอิ้นว่าถือผี จักว่าล่ะ น้อยๆดอกเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านคือคนนี่แหละเวลาไฟไหม้มาก็พากันขนย้ายบ้านหนีดับไฟซอยกันมั่งเวลาน้ำท่วมมาก็พากันแล่นขึ้นเทิงโพนมันนั่นพวกสัมภเวสีพวกหาที่พึ่ง โดยเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้ลอยไปลอยมาหมายถึงจิตใจลอยไปลอยมานั่นล่ะ แต่สิเอิ้นภูมิหยังกันแน่ มันสิเอิ้นว่า ยังว่า ภูมิเทวดาหรือว่าสิเป็นคนธรรพ์ชนิดหนึ่งคนธรรพ์ก็มีตั้งหลายชนิดเด้อเอา เปิดเผยแมงมันก็ได้ <laughs> คนธรรพ์ก็มีหลายชนิดชนิดหยาบชนิดปานกลางชนิดละเอียดเด้คนธรรพ์ก็ดีคนธรรพ์เด้นั่น พวกนั้น จั่งซั่นแหละ พวกคนธรรพ์ก็มีอยู่12เหมือนเปรตมี12ชนิดคนธรรพ์ก็12ชนิดรุกขเทวดาก็มี เป็นชนิดชนิดคือกันเด้ ห่วยตั้งแต่ปวกยังมีหลายชนิดแหม แม่นบ่ล่ะ ไก่ก็ยังมีหลายชนิดไก่แหมนกก็ยังมีหลายชนิดนกแหม นกยุงนกขุมนกย่วง <laughs> นกหยัง นกแตบแต่เป็นความไปไผ <laughs> เนาะตัดสินก็มีเบิดตัว นกก็ยังมีหลายชนิด นกกำบามันนั่นเคยเห็นบ่นกกำบา ตาบ่แง่งบ่โลกแย่งไฟใส่ตื่นตกใจแต่มันวาบมา นั่นแล้วนกก็ยังมีหลายชนิด พวกนี้ก็มีหลายชนิดเด้ นั่นแหละหลายโพด มีการสู้รบด้วยกรรมอีกต่างหากเด้อมันธรรมดาบ่ เป็นด้วยกรรมของเขาเอง นี่ใกล้สิออกพรรษาแล้วบ่นี่พระยาพวกอันนาคเมืองหนองหานที่ไปสู้กันกับนาคเขมรเด้ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะเด้พวกถ้าสิเว้าเรื่องนี้โอ้ยม่วนมันไปนาเด้ มัน สู้กันผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะไล่กันลูบเข้าไปนำป่าหญ้าป่าบัวมันนั่นแหละนี่เบิดนั่นแหละ คิดว่าเฮาอยู่ผู้เดียวมันสิบ่มีหมู่บ่ <laughs> ไล่หมู่คนหนีเบิดแต่ของกับอยู่ผู้เดียวนั่นแหละพุ่นอยู่กับแมงผีพุ่นทั้งสำบาย ยินเว้าง่ายกว่าคน คนเว้ายากเนาะ <laughs> ก็เว้าง่ายต้นจากได้บุญ <laughs> จังซั่นตัว แหละก็สิเว้าเรื่องแยกแยงแจกแจงสิ่งเหล่านั้นนะ ก็เว้าไปแล้วนี่เด้ซั่นเว้าบ่เบิดดอกหลายกว่านั้นอีก อีกมิติหนึ่งที่ลึกล้ำไปกว่านั้นอีกก็ยังได้เด้บัดนี้ แต่ว่าบ่ได้เว้านำตำรา แล้วก็บ่แม่น คิดแต่งขึ้นมาเอาเองเด้อ เป็นมาแล้วเห็นมาแล้วประสบด้วยตนเองมาทั้งเบิดนั่นแหละ แม้กระทั่งเขาให้พาไปเอาอันเขาเอิ้นเมืองลับแล ลับแลแปลว่าเมืองที่มองไม่เห็น แลดูนี่เข้าใจบ่นี่แล มันไกลหลายมันบ่เห็นมันหลับตา จากบ่แล เพิ่นก็ยังพาไปเบิ่งทองคำบางหั้นบางนี้เนาะ ตั้งแต่มันสิตั๋วเฮาดอก ก็ทดสอบ แนวมันนั่น อย่าไปเชื่ออันนั้น พวกอันพระทั้งหลายถืกฆ่าตายบ่อึดบ่อยากเด้ บ่แม่นพระดอกว่า ถ้าพระอีหลีบ่เป็น พวกหมู่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ถืกฆ่าตายบ่อึดเด้ ว่าเจ้าของเก่ง จั่งซั้นแหละ ย่างตกเหวตายมันมีเบิด หลายโพด สมบัติหอนางอุสาว่านั่น <laughs> ว่าซั่นตั๊ว เยอะแยะ ถ้าสิเว้าเรื่องจั่งซั้น